ในการเดินถนนคนเดินครั้งนี้นะคะ ทุกคนอิมจะใช้ตังค์ไปแค่ หนึ่งพัน บาท แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่าจะได้อะไรบ้าง
อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนนะคะ ทุกคนกิจกรรมนี้นะคะแปดทีการันตีสายซิ่งฟินท่าเปิดตัวเฮ้ยคืออะไรอ่ะกลับมาครั้งนี้ห้ามพลาดเฮ้ยห้ามพลาดต้องรีบกดเข้าไปดูนะฮะอ๋อทุกคน ก็คือแม็กลาเรนนั่นเองเป็นท่าแอนิเมชันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใหม่ก่อนอ๋อ อันนี้คือหยิมมีแล้วนะคะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าครั้งนี้คือแอนิเมชันเปิดตัวแบบเท่มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีต้องรีบๆไปเติมนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะอ่ะโอเคค่ะ ทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะคะฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง Umim Channel กันอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนอิ่มจะพาทุกคนไปที่ถนนคนเดินของนครพนมนะคะ ทุกคน คืออิ่มอ่ะไม่ได้เดินที่ถนนคนเดินนครพนมเนี่ยนานมากๆแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน แต่ว่านะคะทุกคนในการเดินถนนคนเดินครั้งนี้นะคะ ทุกคนอิ่มจะใช้ตังค์ไปแค่ หนึ่งพัน บาท แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูนะว่าจะได้อะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรให้เที่ยวบ้างนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะวันที่อิ่มถ่ายเนี่ยตรงกับวันศุกร์นะคะ ทุกคนอ่ะก็คือถนนคนเดินของนครพนมเนี่ยมันจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือสามวันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Umim Channel กันด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอิ่มนะคะจะพาทุกคนเดินทางไปที่ถนนคนเดินกันนะคะไป let's go
โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะหยิมกำลังเดินทางไปที่ถนนคนเดินนะคะ พร้อมกับลูกสมุนข้างหลังโอ้โหเมื่อกี้ถอดแมสอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปากไม่แดงไม่มีอะไรโผล่หน้ากล้อง
อ๋อถึงก็ใส่แมสเหรอหยิบกล้องขึ้นมาแล้วใส่แมสอันนี้แนะนำตัวก่อนนะคะ นี่คือชื่อน้องแอปนะคะ รับบทเป็นภรรยาของหมิมใช่ไหม
ไม่ได้รับบทค่ะ เป็นจริงๆเลยครับ
เป็นแฟนนะคะทุกคนมีแฟนใหม่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณประมาณประมาณ
ห้าโมงห้าสิบเจ็ด
อ่าห้าโมงห้าสิบเจ็ดนะคะทุกคนกำลังจะเดินทางไปที่ถนนคนเดินอิ่มอาจจะถ่ายได้ ก็ก็ถ่ายแหละแต่ว่าคือใจอะอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายไปด้วยกินไปด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเนื่องเนื่องด้วย <laughs> มันมีโควิดอยู่แล้วทุกคนก็เลยน่าจะซื้อแล้วก็ยังใส่แมสแล้วก็ไม่ค่อยไปหาที่นั่งกินอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันที่ในตัวเมืองเลยนะคะอ่าบ้านหยิมห่างจากตัวเมืองประมาณสามสิบสามกิโลนะคะทุกคนถือว่าไกลอยู่ ถ้าเกิดไม่มีรถยนต์นี่คือแบบแว้นมอไซค์อะแต่ก่อนเนาะแอปสมัยเรียนแว้นมอไซค์จากบ้านขึ้นไปในตัวเมือง
เรามันสายซิ่ง
สายซิ่งแว้นมอไซค์อย่างเดียวเลย
เด็กสกอยค่ะแล้วบทเป็นสกอยเก่า
เออรอยท่อดาดยังมีอยู่เลย
แล้วบทไปไปไปแหกอยู่ตรงสายแยกเจ้าพระยา
<laughs> อย่าพูดเลยประสบการณ์นั้นไม่อยากจะพูดถึงใส่อะไรนะกระโปรงทรงเอแล้วก็ขับมอไซค์ไปแหกทางโค้ง
เป็นหญิงสตรองค่ะเลื่อนล้มปุ๊บลุกปั๊บเลยค่ะ จุกก็จุกค่ะ แต่เราต้องแอปค่ะ
เออจริงๆตอนนั้นคือแบบจุกนะแต่คือแบบเห็นผู้ชายต้องสตรองไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มากับแฟนนี่คือแบบทำแบบลบลบไม่ขึ้นครับพี่
มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าโคตรจะอาย เพราะว่าตรงสถานที่ตรงนั้นคือคนมันเยอะมากๆ
ใช่ถ้าแบบก็ถือเขาว่าเป็นประสบการณ์ไปนะคะทุกคน อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยจ้า เฮ้ยทุกคนแบบมันน่ารักมากเลยอะ ม่วงด้วย ว่าจะไม่แวะแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอไปดูของกินก่อนละกันหิวมากเลยตอนนี้ แอบแบบนิดนึง คนคือตอนนี้หิวมาก อืม อร่อยมาก ทุกคนตอนนี้ค่ะอิมซื้อนี่มาเขาเรียกว่าไข่เวียดนามทุกคน นี่ ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่า เขาจะมีน้ำจิ้มให้แล้วก็เป็นเกลือแบบนี้นะทุกคนล่าสุดอิมเคยกินที่ลาวนะ ไม่รู้ว่ารสชาติมันเหมือนกันหรือเปล่า เฮ้ยนะ โอ้ my god เฮ้ยเป็นแบบนี้เลยเหรอ ไม่เคยกินแบบนี้ เดี๋ยวขอตัวแกะก่อนแป๊บนึง ชิมมานะ อืม อร่อย ไม่คาวเลยอ่ะ เอามือก็เลยเรียบร้อย ส่วนขาวๆมันแข็งมาก ถ้ามันแข็งจริงกินไม่ได้อ่ะ ส่วนขาวๆมัน
ฮัลโหลโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะอิ๋มก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นทุกคน เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ ดูดูดู มีสมาชิกใหม่เพิ่ม แต่ว่ายังไม่ตั้งชื่อนะคะ ทุกคนคือที่แรกอ่ะก็เห็นที่ถนนคนเดินเออเห็นมันน่ารักดีแล้วก็คือดูดูไว้อยากเลี้ยงน้องหมาเพิ่มนะคะ ทุกคนดูไว้แรกดูเป็นพันธุ์โกลเด้นไม่งั้นก็บีเกิลนะคะ ทุกคนแต่ว่าได้พีเกิลมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เออ เป็นโรคแบบสัตว์เลี้ยงงอกนะคะอ่ะมานี่ฮะ ทุกคนนี่ฮะ เจ้าของร้านเขาบอกว่าชื่อน้องเคแกน เคแกนเนี่ยมาจากแคะแก่นทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเล็กตัวเล็กที่สุดในบรรดาพี่น้องเขานะคะหญิงก็เห็นแบบเห็นแล้วก็ถูกชะตามากๆเลยนะดูเนี่ยดูทุกคน ดูตัวมันดิ ตอนนี้น้องหนักแค่หกขีดนะคะทุกคน นี่อายุสามเดือนแล้วนะจะฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มหนึ่งนะคะ น่าจะได้เปลี่ยนชื่อทุกคนนะว่าคิดว่าชื่ออะไรดี ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากตั้งชื่อให้น้องหมาให้อิ่มนะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์ก็ได้นะว่าอยากให้ชื่ออะไร อิ่มมีชื่อเอลิสกับเอเลนไปแล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะหนูเจ้ามนุษย์ อ่ะ อย่างที่ไปถนนคนเดินมานะคะ ทุกคนก็ได้ของเยอะมาเยอะมาก แล้วก็ไอตัวตัวนี้มันโผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วตอนที่ซื้อคืออิ่มก็ไม่ได้ถ่ายด้วยนะ คือแบบคิดว่าแบบ เอ๊ะ เข้าไปดูแล้วเข้าไปเล่นเฉยๆ แต่พอไปเจอคือแบบถูกชะตามาก อยากได้ เออ ลืมบอกน้องเป็นตัวผู้นะคะ ทุกคนนี่ ดูไข่เลย น้องเป็นตัวผู้ แล้วแบบตัวเล็กมากเลยอ่ะ ทุกคนดูนี่ เจ้าของบอกว่าเรียกว่าอะไรวะ น้องเป็นคนที่แบบติดคนมาก เจ้าของว่าน้องมันฉลาดมากเลยนะทุกคนนี่ ขอมือหน่อย ทุกคนได้ยินเสียงเลยหันหันไปดูนู่นหันไปดูนู่น เฮ้ยนั่นใครอะมีรับใครเข้ามา ไหนไหนขอมือก่อนอ่ะเคแกนนั่งเคแกนนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเคแกนนั่งนั่งก่อนเร็วนี่เห็นไหมฉลาดอ่ะเคแกนสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สองมือกันสองมือกันเอาใหม่เร็วๆสองมือกันเร็วๆเร็ว อ่ะเหนื่อยละเหนื่อยละนี่ฮะมีภาระให้แม่เพิ่มอีกแล้วนะคะเป็นไงแม่น่ารักไหม
น่ารักน่ารักมาก
น่ารักแต่คำแรกที่เอามาถึงบ้านคือเอามาอีกแล้วเหรอนี่ปอนใหญ่ ดูเอลิส เอลิสบอกแกเป็นใคร แกเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ได้ยังไงเคแกนะคะอิมจะ ไม่ได้ตั้งชื่อว่าเคแกนะอันนี้เรียกคร่าวๆอยู่ก่อนนะว่าเดี๋ยวดูทุกคนว่าอยากให้น้องหมาตัวใหม่นี้ชื่ออะไรนะคะทุกคนอิมจะเอามาจากทุกอ่านทุกคอมเมนต์เลยละกันถ้าเกิดอิมชอบชื่อไหนในคอมเมนต์นะอิมก็จะมาตั้งเป็นชื่อน้องหมานะคะทุกคนนี่น้องเคแกนไม่เอาใครเข้ามา ทำไมมันดำปึ๊กปืออย่างนั้นส่วนในเต้าเอเลนนะทุกคน โอ้ยนี่ไง เอเลน เอเลนหนู เฮ้ยจุดหล่อของหมามี เอเลนนี่ไม่ค่อยสนใจอะไรเลยนะเอาจริงไม่ค่อยสนใจใครเข้ามาอยู่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ฮะหนูหิวแล้วลูกยังอ้อนเหมือนเดิมนะคะยังรักเหมือนเดิมใครเข้ามา เอลิส เข้ามาลูก อ่ะออกไปแล้ว อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็เป็นว่าเดี๋ยวจะจบคลิปเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวอิมจะอัปเดตสัตว์เลี้ยงที่อิมเลี้ยงไว้บ่อยๆแล้วกันนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิมด้วยนะคะทุกคนส่วนคลิปรีวิวห้องนะคะทุกคนใจเย็นๆรอก่อนนะคะจัดยังไม่เสร็จเพราะว่ารอของอ่าของที่อิมสั่งไปมันยังมาส่งไม่ครบเลยนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเกี่ยวกับแบบสงกรานต์ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลยยังไม่ส่งกันนะคะทุกคนก็รอกันหน่อยแล้วกันนะคะอิมมารีวิวแน่นอนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย กดไลค์กดติดตามด้วยนะ